บลูเบอรี่มีการตัดแรงพี่ด้วยการไปเต้นจุงเบยจุงเบยเพลงของบลูเบอรี่เพราะฉะนั้นวันนี้น้องเบาๆนะพี่อายเขา
อุ้ยแต่ว่าพี่ตั้มรู้ไหมคะว่าหนูออกกำลังกายเพื่อที่จะมางานนี้เลยนะคะ
อ๋อ น้องเตรียมตัวมาแล้ว
หนูแบบว่าบริหารกล้ามเนื้อ
เออ
มิ้นท์ชาลิดาฝากแซวมาว่าโอ้โหบ้าด้วยกันทั้งคู่ ซ้อมมายังซ้อมมายัง
ไม่เพราะว่าหนูทำตามพี่ตั้มไงคะ
นั่นแหละไปซ้อมความแรงมาหรือยัง
เออ
หนูบริหารกล้ามเนื้อหนูจะได้หลังไม่หักเหมือนปีที่แล้วค่ะ
โอเคได้จัดไป
มา
ถึงเวลาแล้วนะฮะ
เออ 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 น้องญาญ่าดีใจที่สุดพอได้ถึงเวลานี้แล้วน้องดีใจมากเสร็จโป๊ะแล้วพี่วันนี้ไงอะญาญ่าเตรียมตัวมาอย่างดี
เธอจะทำอะไรเธอจะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
เธอจะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรล่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
ไหนถอดส้นสูงนะเพราะวันนี้เนี่ยเอาละ
ไม่ได้ทำอะไร
สองลุมสองฮะ
พี่ณเดชน์ถาม น้องญาญ่ากับตั้มเนี่ยเขามี battle กัน
ใช่ครับ
เราสองคนเนี่ยมา battle ไปค่ะพี่คะ
อ๋อชอบพี่ณเดชน์เหรอ
ชอบพี่ณเดชน์ปลื้ม
ชอบเวอร์ชันนี้ใช่ไหมเพราะเวอร์ชันนู้นเขามีเจ้าของแล้ว
ปกติชอบเวอร์ชันปกติของไม่ได้ปลื้ม
อ๋อ
เวอร์ชันนี้ของแปลกอันนี้ขอเป็น limited ชอบของแปลก
ชอบของแปลก อ๋อโอเคโอเคย่า อ่ะจัดแถวกันหน่อยดีกว่าเอาเป็นหน้าสองหลังสองพี่ณเดชน์มาตรงนี้เลย
มา
เรายืนกันตรงนี้เลย
มา
โอ้พร้อมแล้วนะย่าครับ
พี่ตั้มมาออกท่าใช่ไหมคะหนูก็ทำตามพี่
ได้หรือน้องอยากจะคิดท่าอะไรเพิ่มเติมพี่ทำได้หมดเลย อะไรพี่ณเดชน์อยากเต้นเหรอยังไง
ไม่ได้มาบนเวทีนี้ต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้นถูกต้อง
นะ อ๋อต้องเต้นหมดเลยนะ เอาล่ะ
ดู step น้องญาญ่า
เวทีปลอดภัยใช่ไหมคะ
ไหนขอฝ่ายเชียร์ญาญ่าหน่อยเร็ว
เย้
ขอบคุณค่ะ
โอเค และ
หัวใจเต้นตุบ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 
ใช่ต่อไปไหว้เราคิดกันด้วยนะ ต่อไปเชียร์ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอายเดี๋ยวเชียร์พวก
เฮ้ย
พี่ตั้มค่ะ
เราสามคน อ้าว เอางี้ดีกว่า ใครเชียร์ญาญ่ากรี๊ด
ไกลเลย
แล้วต่อไปเราจะไม่บอกว่าใครเชียร์เราใครเป็นกำลังใจให้เราขอเสียงโห่หน่อยเร็ว
รู้สึกดีมาก
ปลื้มปิ่มมากนะฮะภูมิใจมากเลยภูมิใจมาก
ฮะ พี่ณเดชน์บอกว่าภูมิใจมากกับเสียงโห่นี้
ทำไมพี่ณเดชน์สำเนียงทองแดงวะ
ฮะ
ทองแดงเลยอ๋อโอเคนะเอ้าไม่เป็นไรพร้อมแล้วขออนุญาตไป
ไม่
battle กันเลยครับขอใจเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ยไม่พร้อมไม่พร้อม พี่เราสู้กันพี่ มา
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบฝากไว้กลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ
ไม่เอาท่านี้เขาเห็นพุงอ่ะ
คนโทรมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงป่านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
ว้าว
ใจ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ อ๋อไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลย เฮ้ย ทั้งคู่เป็นอะไรกันเหรอคะ เป็นอะไรคะพี่ตั้มเป็นอะไร น้องญาญ่าเป็นอะไรคะ
นี่
หนูคิดว่าหนูออกกำลังกายพอ
ไม่เป็นไรครับผม
หนู
สำหรับวันนี้ไม่พอค่ะ
พี่ณเดชน์ เธอเอาพี่ยังชิวนะ ดูพี่ยังชิวอยู่เลยอะค่ะ อันนี้เหนื่อยจริงไม่ได้แสดง
อัน
อันนี้เหนื่อยจริง
นี้เหนื่อยจริงๆ
ตั้มเป็นไงบ้าง
พูดเลย
น้องเป็นไงบ้างน้อง
ยากเป็นไงบ้างครับ
ยายเป็นไงบ้างคะ
หนูเห็นดาวค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่เห็นคนประมาณแสนคนตอนนี้นะหน้าซ้อนหน้าไปเต็มหมดเลยตอนนี้
เป็นภาพซ้อน ก็พี่เล่นไปจัด2 เพลงแล้วอะ
สองเพลงแล้วอ่ะ
ค่าตัวพี่
สนุกไหมฮะ
ค่าตัววันนี้ไม่เหลือ
สนุกปรบมือกับญาญ่าเลยเร็ว
เย้ โอ้ย ไม่อยาก
โอเคไหมย่า หายใจทันหรือยัง ฮึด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  ได้แล้วบอกแล้วว่าเรามาทวงแชมป์คืน
เดี๋ยวนะ
บางท่าหนูไม่กล้าทำอย่างนี้กับพี่
แต่ละท่าน้องยอมอ่ะน้องบอกยอมอ่ะ
ตอนนี้ขาอ่อนมากเลย
นอกจากขาอ่อนแล้วไส้ติ่งกับเซี่ยงจี้ไหลมารวมกันหมดแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าเพื่อครอบครัวยำยำเราเต็มที่แล้ว
เต็มที่อยู่แล้วฮะแน่นอนเลยนะ